ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีสาระหน่อยนะครับ หลังจากที่โง่มาตั้งนานนะฮะ เรามาดูกันว่าคลิปสาระนี้คิดจะเป็นคลิปอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับบางท่านนะฮะที่เคย รู้สึกว่า เอ้ย ประตูเราเสียหรือเปล่า ทำไม ประตูหลังเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ เคยเป็นไหมฮะ กดแล้วไม่ออกครับ รู้สึกเบาๆครับ แต่พอเปิดจากด้านนอกครับ เดี๋ยวผมเอื้อมมือเปิดจากด้านนอกครับ นี่ครับ ประตูเปิดออกได้ปกติ มันเป็นมีทริคง่ายๆครับ แค่ปุ่มเดียวครับ ทุกคนลองไปทำตามดูนะครับ นะฮะ ให้ทุกคนนะฮะมาสังเกตนะฮะที่ปุ่ม นี้ข้างประตูรถตัวเองนะฮะ บางคนก็อยู่ตรงนี้ บางคนก็อยู่อาจจะอยู่สันตรงนี้นะฮะ สันตรงนี้ แล้วแต่รถบางรุ่นครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Child Proof Lock นะฮะ หรือปุ่ม ป้องกันเด็กเปิดประตูรถนะครับ ครับ ถ้าปุ่มนี้ตรงนี้นะฮะ มันอยู่ข้างล่าง แสดงว่ามันล็อกอยู่นะฮะ ให้เราเลื่อนขึ้นข้างบนครับ อย่างนี้ไว้นะฮะ แล้วมา ลองดูที่ ตัวเปิดด้านในฮะ มันจะรู้สึกหนักขึ้นครับ เมื่อกี้พอปุ่มนั้นอยู่ข้างล่างมันจะเบาๆนะฮะ เดี๋ยวมาเราลองดูกันนะครับ ว่าจะเปิดได้ไหม ครับ <coughs> ปิดแล้วนะครับ มา นี่นะครับ ได้ปกติแล้วนะครับ นี่ครับ ปกติครับ คลิปนี้ก็เป็น วิธีง่ายๆนะฮะที่เราสามารถแก้ไขได้โดยตนเองนะฮะ โดยที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนหรือยังไงครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ